สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไร้นะคะ วันนี้เรา ต้นมะพร้าวสีดานะคะ ต้นมะพร้าวสีดาที่มีตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้สามอันในต้นเดียวเลยค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขาจะมีสามดอกในต้นเดียวนะคะ นี่ก็คือต้นเดียวของเรานะคะ นี่ก็คือสามยอดเนาะ ที่เขาว่าเป็น อ่าสามดอกก็คือเขามีสามยอดนี่เองนะคะ ยอดก็คือตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นคล้ายๆว่ายอดออกมาอ่ายอดออกมานะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ จะแบ่งแบ่งได้ชัดเจน อันนี้ก็คือยอดหนึ่ง และตรงนั้นก็คืออีกยอดหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างในนู่นอีกยอดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือสามยอดนะคะ อันนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันบ้างนะคะ อ่าข้างล่างก็จะเป็นลักษณะนี้เลย สะโพกสวยค่ะทุกคน อันนี้เขาก็ อ่าสูงแล้วนะคะ อันนี้ก็ประมาณหลายปีแล้วอยู่นะคะ อ่า เทคนิคอันนี้นะคะ ในต้นนี้ก็คือเขาขยายเร็วอ่าเพราะว่าหนึ่งใส่ปุ๋ยนะคะ ฉีดยา อ่าฉีดยากันหนอนนะคะ เพื่อไม่ให้เขากินใบเนาะพอกินใบปุ๊บอ่าการเจริญเติบโตเขาก็อาจจะหยุดได้นะคะอันนี้เราก็มีการฉีดยากันหนอน แล้วก็ อ่าเขาก็จะใส่ปุ๋ยนะคะอ่าปีละสามหนนะคะ ปีละสามหนเท่านั้นนะคะ เหมือนเหมือนอ่าต้นไม้ทั่วไปหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ แต่เขาใส่ปีละสามหนจะทำให้เขาเร็วมากเลยนะคะ ทั้งปุ๋ยคอกก็ได้ ปุ๋ยเมล็ดก็ได้นะคะ ปุ๋ยเคมีก็ได้นะคะ แต่ เวลาใส่ต้องใส่ให้ห่างนะคะ ใส่ให้ห่างจากโคนหน่อยนึงนะคะ ต้องใส่ให้ห่างจากโคนนะคะ อ่า จ้าอันนี้เขาก็ขยายเร็วนะคะ เพราะว่าเขาอ่าจะปลูก อยู่ในกลางแจ้งด้วยนะคะ กลางแจ้งก็คือจะไม่มีต้นไม้ใหญ่คุมนะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือเทคนิคนะคะ ค่ะก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปจ้า แล้วเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะคะว่าอ่าสวยหรือไม่สวยเนาะหรือว่าเจ๊ทำดีหรือไม่ดีนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกเจ๊ได้เลยจ้า